ข้ามเส้นมาขอให้ได้60 ล้านเด้อปู่เด้อ เห็นไหมหลวงปู่โยนแอมโมเนียให้พวกเราเด้อไม่ต้องแย่งกันเด้อ เป็นลม เมื่อวานนี่ตะครุบกันเลยนะเมื่อวานกระโดดตะ โทรศัพท์มีวัตถุมงคลที่นำติดตัวมาหรือเช่ามาจาก ตู้พระเมื่อกี้นะเราก็วางทับเด้อวางทับบนผ้าบนพานหรือว่าคนไหนคิดว่าตัวเองบุญมากเด้อ นะมีกระเป๋ามีวัตถุมงคลมีโฉนดมีอะไรก็ช่างที่เราคิดว่าอยากจะขายอยากจะเสกอยากจะอะไรนะ วางใส่เลยนะวางใส่เลยนะเราจะไม่ยื่นวัดหลวงปู่โฉนดเราจะหลวงปู่เด้อเอามาถวายหลวงปู่สักล้านหน่อยเด้อ นะ ขายได้เยอะๆก็มาถวายหลวงปู่ด้วยเด้อ ท่านเมตตาขนาดนี้เราก็ไม่ลืมท่านเด้อ วันนี้เราฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วนะ ท่านจะแผ่เมตตาให้กับคนที่ระลึกจิตเป็นศิษย์ท่านเท่านั้น นะครับท่านระลึกจิตอยู่ตลอดเวลาว่าสาธุข้าพเจ้าเป็นศิษย์แล้ว นะขอบุญญาบารมีหลวงปู่ช่วยเกื้อหนุนช่วยอะไรก็บนบานศาลกล่าวเองเด้อ นะวันนี้เรามาพบเจอหลวงปู่นะเป็นโชคดีของเราวันนี้คนไม่เยอะนะ เมื่อวานนี้ถ้าพี่มาเมื่อวานไม่มีที่จะยืน นะคนเป็นหมื่นนะครับไม่มีที่จะยืนไม่ใช่ไม่มีที่จะนั่งเฉยๆนะ คนหนึ่งได้กราบไม่เกิน2 วินาทีนะรีบเข้ามาเรารีบออกนะแต่วันนี้เราก็หนึ่งเราจะไม่ตั้งคำถามใดๆกับหลวงปู่นะ ถ้าพี่ถามคนหนึ่งอีก100 200 คนก็ยังอยากจะถามใช่ไหมก็จะทำให้ไหนมากมือตั้งจิตระลึกอธิษฐานในสิ่งที่เราต้องการระลึกในสิ่งที่เราอยากจะให้สมปรารถนาขอให้ลูกศิษย์ทุกท่านทุกคนหมดหนี้หมดสินรวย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 30 ล้านขึ้นไปทุกคนทุกคนเด้อสาธุอ่ะนะครับนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ สวดนะครับพระคาถาแล้วก็หลวงปู่จะได้อธิษฐานจิตเด้อโฉนดอะไรวางใส่เลยเด้อเราจะไม่ยื่นไปหาหลวงปู่อีกนะ
สมันตา จักกวาเลสุ อัตตราคชันตุเทตา สัทธัมมังมุนิราชันสาสุนันตุสักขโม สิขารตเท จันตริเค วิมา นี ทีเประเทจักขา เม การุวนาคานี เคหวัตถุมหิเข เต วะสาราธาราวิสเม ยะขะคันธัพพนาคา ติทันตาสันติเก ยังโมนิวรวะจานังสาทโวเม สุนัน ตุ ธัมมสวนกาโรอายัมคทันตา
ท่านหลวงปู่ท่านจับผ้าอยู่ตลอดเวลาเราอย่าเหยียบผ้าเด้อ เอาอยากเป็นสิริมงคลก็เอามือไปแตะๆที่ผ้ามาใส่หัวตัวเองนั่นแหละ นะถือว่าได้จับชายผ้าของท่านนะก็ถือว่าเป็นมงคล นะสาธุ ให้ลูกให้หลานรวยๆเด้อหลวงปู่นะให้ลูกหลานร่ำรวยหมดหนี้หมดสินจะได้มาสร้างศาสนา ช่วยองค์หลวงปู่นะครับเดี๋ยว ไปด้านนี้นะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นทางเดินออกเด้อตรงนี้จะเป็นทางเดินออกนะครับเนาะ ปัจจัยให้เราหยิบออกก่อนนะปัจจัยให้เราหยิบออกไว้แล้วก็ ค่อยเอามาถวายหลวงปู่ตรงนี้นะครับปัจจัยที่ท่านจะถวายหลวงปู่ให้ท่านอธิษฐานนิดนึงเหมือนผมที่เคยอธิษฐานหลายรอบที่ผม ทุกครั้งที่ผมถวายปัจจัยหลวงปู่ผมจะอธิษฐานนะ อธิษฐานว่าไงรู้ไหม อธิษฐานว่ายังไงรู้ไหม ผมจะอธิษฐานว่าสาธุขอให้ปัจจัยของข้าพเจ้า เป็นมหาสถานขอให้ย้อนกลับมาหาพวกข้าพเจ้าร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าด้วยเถิด สาธุ นะเวลาถวายปัจจัยหลวงปู่แบบนี้ทุกวันนะครับวันนี้รู้ไหมว่าพวกเราเป็นผู้ที่โชคดีมากเลย มาวันนี้คนน้อยสุดเลยนะ เป็นเดือนสองเดือนมาแล้วคนวันนี้น้อยที่สุดเลยนะ ก็ถือว่าเป็นบุญของเรานี่แหละหลวงปู่ท่านออกมารับ นะปกติจะเป็นวันหยุดท่านแต่วันนี้เมตตาลูกหลานเหลือเกินนะครับ นะ ท่านจะหยุดทุกวันจันทร์นะท่านจะหยุดทุกวันจันทร์แต่ว่าวันนี้ท่าน เห็นลูกหลานมาก็ไม่ไหวแล้วต้องออกไปท่านบอกแบบนี้ก็เลยออกมาหาพวกเรานี่แหละ นะ โอเค นะครับ เดี๋ยวให้พระสงฆ์ท่านได้กราบสักการะองค์หลวงปู่ก่อนเนาะแป๊บนึงนะครับ จะได้กราบกันทุกคนนะครับ เวลาเข้ามาใกล้ๆหลวงปู่ถ้าท่านไหน วินเวียนเหมือนจะเป็นลมก็อันนี้เด้อนี่หลวงปู่ท่านเอาแอมโมเนียที่อยู่ในห้องท่านออกมาด้วยนะ นี่ท่านเป็นห่วงเราขนาดนี้แหละวางไว้ตรงนี้แย่งกันสนั่นเลย เรียกว่าวัตถุมงคลไม่ใช่แล้วพี่เด้อไม่ต้องแย่งกันเด้อนี่เด้อเข้ามาก็เอาคนละอันละอันเด้อ เมื่อวานนี้แย่งกันสนั่นเลยจะเอาไปอัดกรอบบอกว่างั้นนี่ร้านไหนรับเลี่ยมมั่งเนี่ย สำลีนะครับนี่แอมโมเนียไม่ใช่วัตถุมงคลเด้อ โน่นวัตถุมงคลหลวงปู่ไว้ในห้อง ท่านเสกให้ดีแล้วเอาไปบูชาอยู่ในห้องโน่นเด้อ นะแต่อันนี้แอมโมเนียนะครับเอาไว้ดมนี่เห็นไหมพอดมแล้วตีลังกาเลยนี่ เด้อ เมื่อวานนี้แย่งกันหลวงปู่หัวเราะใหญ่เลยนึกว่าวัตถุมงคลไม่ใช่เด้อสาธุหลวงพ่อมาจากไหนเนาะ ยะโสธรนะครับบ้านไผ่พงศธรนี่แหละเนาะสาธุครับผมให้ข้ามเส้นมาขอให้ได้60 ล้านเด้อปู่เด้อเห็นไหมหลวงปู่โยนแอมโมเนียให้พวกเราเด้อไม่ต้องแย่งกันเด้อ นะ ท่านกลัวพวกเราเป็นลม เมื่อวานนี่ตะครุบกันเลยนะเมื่อวานกระโดดตะครุบกันเลยนะ หัวทิ่มไปหลายคนนะ นะ นะ เอากราบเสร็จ วางปัจจัยปุ๊บปู่เด้อ นะครับ พี่ข้างหน้ารีบนิดนึงนะครับพี่จะถ่ายรูปหรือพี่จะอะไรก็รีบนิดนึงเด้อเดี๋ยวจะได้ออกแล้วนะครับ นะเราจะไม่นั่งนานนะเพราะว่าคนที่ยืนรอข้างหลังก็เยอะเนาะนะครับ
จักขา มิการุวนาคานิ เคหวัตุมิเข เต